มันไม่ได้โพสต์
อ๋อ
มันโพสต์ไม่ได้
เป็นมุมเล็กๆของครอบครัว
ไหว้แบบ ไหว้แบบนี้อ่ะมันถ่ายมันบอกไม่ได้ ฝรั่งเขาไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
อืม
ฝรั่งเขาไม่กราบนะโชมันจะโตกว่าแล้ว
เออ
เรียกพี่โชดีไหม
เออ
เรียกพี่โชดีไหม
เออ
ขาก็ยาวโชต้องระวังนะเวลาไปไหนหัว
อ่า
เออ
เออพลาดนะหัวมันสำคัญมากเลยนะ
หัวเกือบหัวเกือบแตกเมื่อวาน
เออคือแบบโอ้ชนมากชนแรงมากเลยนะ
อ่าใช่ไหม
จนจนแม่ตกใจเลยเนี่ย
อ่า
เออ
อะไรนะ อ่าทีละคนใช่ไหมเออมันต้องแบบใส่
อืม
ต้อง
อย่างนี้ก่อน เออ อย่างนี้แล้วก็วางไว้
ให้น้องก่อนเหรอ
เออให้น้อง
อ่า
ให้น้องก่อนนะ
อ่าอวยพรแม่
อ่าอ่า
อ่ะ
อืมแบบมันต้องเออทำอะไรกัน
เออ
อืม
ขอให้โชว์ สมดังหวังนะคะได้ได้คณะเภสัชนะลูกนะ
อืม
โอ้ยคณะที่แม่ตั้งใจเลยนั่นน่ะ
อืม
คณะ
อ่า
อืม
ที่แม่ตั้งใจเลยนั่นน่ะ
อ่า
ไปแล้วเหรอยังไม่เอายังไม่เอานี่เลย
อ่า อ่าเราให้เอา
มา มา ให้ได้เพสอ่ายับก็
อ่า
เฮ้ยเริ่มต้น
เออ
ตั้งใจ
โอเค
ตั้งใจมีสติ
อืม
แล้วต้องโตกว่านี้ต้องค่อยๆ ต้องเร็วกว่านี้แม่ว่าหนูช้าไป มันโตแล้วนะ กับแอปมีลูกแล้วนะลูก อืมแอปที่ทัน ฮะ เจ้าสิท่านลูกเจ๋ง
อืมอืม
ฮะเจ้าสิท่านลูกเจ๋งฮะ
อืม อืม
เอาเอาตัวเองให้รอด
ก็แอปเป็นคนแต่งอะไร
คือเป็นห่วงเป็นห่วงแอปมากเลยนะเพราะว่าแบบ คือเอาลง ว่าอยากจบว่ะ
อืม
เนอะแม่ขันแค้วมากเลยนะวันนี้เอามา
อืม อืม แล้วต้องรับผิดชอบตัวเอง
อ่ะ อ่ามา ขอกลับมา
พี่โชก็เป็นห่วงนะ
เออโชมรอดแล้วนะอืม
อืม
อืมขอโทรศัพท์ถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อยดิอืม
อืม อืม
อืมกอดกันสามคนกอดกันกัน
อืม
รับเป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงพี่แอฟกว่าโชว์อีกเป็นห่วงแอฟกว่าโชว์อีกว่ามันจะ
อืม
โชว์พอไปอยู่หอแล้วมันเริ่มเรียนรู้เริ่มอะไรไง
อืม
แอฟต้องแบบโตกว่านี้ลูก
อ่า
ก่อนจะทำ ประกันก่อนจะซื้อต่อ <coughs> ออกทะเบียนทำประกันก่อน
อ่า
เออโอ้ยค่อยละเงืดไหลเจ้าแบบ
อืม
ทีนี้อย่างรถเนี่ยคุณเกิดปัญหาอย่างนั้นใช่ไหม จอดชิดก่อน อย่าเพิ่งไปจอดขวางอย่างนั้น แอปต้องตั้งสติ
ครับ
เออเกิดปัญหาอย่างนั้นคุณจอดชิดก่อนเผื่อรถเขาเข้ามาเขาเข้าไม่ได้ เออเราก็จอดชิดก่อนแล้วค่อยลงมาเรียกก็ได้เออบางทีแม่ไม่ได้จับโทรศัพท์ ถ้าโทรศัพท์มันแม่ไม่รับเนี่ยก็ต้องสังเกตนะเอาน้ำไปเท
อ่าแอปมาเนี่ยเดี๋ยวโชว์ไปนะ
น้ำไปเทต้องสังเกตว่าถ้าไม่รับแปลว่าโทรศัพท์ไม่อยู่
เทใส่ไหนครับ
ไม่อยู่กับเขา เทรดน้ำต้นไม้
อืม ใช่ เดี๋ยวมันจะมืด
หรือจะเทล้างหน้าหรือจะเทราดหัวเงี้ย
ไม่
นั่นน่ะมงคล
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวซิล
จริงเขาเทราดหัวเลย
เดี๋ยวซิลขึ้น
ไม่เขาเทราดหัวจะเป็นมงคลไม่งั้นก็เอาไว้อาบแอปเอาไว้อาบ แอปเก็บไว้อาบ
อืม
ใช่ใช่แอปเก็บไว้อาบนะมันจะเป็นมงคลจริง มันเป็นมงคลมาก
อืมใช้ช่วยไป
อ่ะเอาไป มันเป็นมงคลมากเดี๋ยวเก็บไว้อาบเลย นะ
อืม
โชคดีอ่ะ
ครับ
นะ เอ้ยอย่าเพิ่งดิถ่ายรูปคู่ก่อน